สวัสดีครับผมเชอร์แค่เชอร์ดีไซน์ครับวิดีโอนี้ผมพามาเจาะนินจาสูทนั่นเองนะครับผม นินจาสูทตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด สี่ตัวด้วยกันนะครับเออมีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะ อ่าผมจะเจาะทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับแล้วไอ้ที่เจาะเกาะนะครับที่เจาะอาวุธมันอยู่ในมอนะครับตรงห้องตีบวกแต่ที่เจาะเกาะเนี่ยต้องมามอรูนนะครับแล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับมาที่ตัวนี้เลยนะครับคลิกเข้าไปนะครับแล้วเราก็ ไปที่เจาะเกาะนะครับ แล้วก็ไปเลือก อ่ะผมลืมใส่นินจาสูทนะครับต้องใส่นินจาสูทเข้าไปในตัวก่อนนะเวลาจะเจาะนะครับก็ต้องใส่นินจาสูทเข้าไปในตัวใส่อุปกรณ์เข้าไปในตัวเราอยากเจาะอันไหนก็ต้องใส่อุปกรณ์เข้าไปในตัวก่อนนะครับใส่เข้าไปในตัวนะครับแล้วก็คลิกคุยกับเขานะครับเขาก็บอกว่าเจาะ เจาะซ็อกเก็ตซ็อกเก็ตอะไรสักอย่างนึงครับแล้วเราก็กดตกลงนะไปเรื่อยนะครับ แบ่งเป็นสี่ระดับนะครับมี เอส เอส นะครับระดับที่คาดไม่ถึงนะครับแล้วก็นินจาสูทนะครับนินจาสูทเนี่ยอยู่ระดับ A นะครับอยู่ระดับ A โอเคค่าธรรมเนียมก็ทั้งหมด สี่แสน นะครับแล้วก็ใช้ อี รู ทั้งหมดหนึ่งอันแน่นอนว่าเราต้องนำนินจาสูทมาด้วยนะครับแล้วเรากดตกลงนะครับ ครบแล้วใช่ไหมพร้อมหรือยังนะครับเขาถามว่าเราจะพร้อมตีบวกหรือยังนะครับถ้าผมกดไปเนี่ยมันก็จะเจาะเลยนะครับเออแล้วก็มานับหนึ่ง สอง สามแล้วเจาะไปพร้อมกันเลยนะครับตอนนี้นินจาสูทราคาอยู่ที่ประมาณ สอง เอ็ม กว่าๆนะครับถ้าเจาะดูแล้วนินจาสูทเนี่ยมันบวก เอ จี หนึ่งด้วยนะครับแล้วเกาะมันแล้วมันก็บวกเกาะเยอะมากๆบวกเกาะห้าสิบแปดเลยนะครับแล้วบวก M D อีกสามนะครับ อ่าซึ่งมันก็บวกเยอะมากๆเลยแหละและในอนาคตนะครับนินจาสูทเนี่ยถ้ามันมีมีอ่า มีแมปอามาสุเข้ามานะครับมันจะมีเครื่องประดับอันนึงนะครับที่ตกจากไอตัวนินจานะครับมันจะลดการใช้ เอส พี ของ ของของของ S กับโลกลงนะครับพวกสายโจรนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเออ ซึ่ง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 นินจาสูทก็จะดีมากนะเวลา steal อ่ะเวลา steal นะครับมันก็จะลด เอส พี ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเท่ากับเรามี เอส พี เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเออดีมากๆเลยแหละนะครับชุดชุด ชุดนินจาสูทนะครับถ้าเครื่องประดับมันมาเนี่ยอ่ะแต่เราก็บ่นมามากแล้วเจาะเลยไหมเอาแล้วนะสาม สอง หนึ่ง ไป ไป อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะ อ้าวทำไมไม่ได้ สงสัยผมกดค้างไว้นานเกินนะครับ เอานะ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โหแหกเลยนะครับ แหกสนิทเลย แหกไปแล้วหนึ่ง เอาเหลืออีกหนึ่งอีกเหลืออีกสามอันนะครับ เอามานินจาสูตรเหมือนเดิมนินจาสูตรเหมือนเดิมเจาะเลยไหมเจาะเลยนะเอาแล้วนะสาม สอง หนึ่งไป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  แหกอีกแล้วนะครับหมดไปอีกแล้วเหลืออีกสองอันจะติดไหมเนี่ย เราย้ายที่ก่อนนะครับย้ายที่ไปนั่งใกล้ๆต้นไม้นะครับ เอาแล้วนะ แล้วก็เจาะนะครับ นินจาสูตรจืบจืบ หนึ่งสองสามไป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 เอาติดติดแล้ว ติดแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห ติดแล้วนินจาสูตรติดแล้วนะครับ เยี่ยมไปเลยนะครับอันละ สอง เอ็ม กว่านะครับ โอ้โหแหลมเลยนะครับ อ่าอีกอันนึงก็ไม่ต้องเจาะแล้วเนอะเพราะเราได้มาแล้วนะครับนินจาสูตรนะครับ นินจาสูตรนะครับตีไปสามตัวติดหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ อีกอันนึงก็ไม่ต้องเจาะแล้วนะครับอ่ะแต่เจาะไปนะครับเพราะเราเพราะเราไหนๆก็มาแล้วนะครับก็เจาะไปเลยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับเหลืออันสุดท้ายจะเก็บไว้ทำไมใช่ไหมล่ะ เจาะไปเลยนะครับเอาแล้วนะอมมะลึกเกยมะลึกเกยมะลึกเกยเปี้ยงอมมะลึกเกยมะลึกเกยมะลึกเกยเปี้ยงไปเลย แหกไปเลยนะครับ ติดโคตรยากเลยนะครับบอกเลยว่าติดโคตรยากเลยนะครับ ติดโคตรยากเลยสุดท้ายเราก็ได้นินจาสูตรรูมาหนึ่งอันนั่นเองนะครับ เดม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 ให้แอสใส่นะครับ อ่า โอเคโอเค ก็วิดีโอนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับวิดีโอหน้าจะพาไปทำอะไรหรือจะพาไปฟาร์มที่ไหนก็โปรดติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์ย้ำๆเลยนะแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเห็นคนดูเป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับแต่กดติดตามกดกระดิ่งเนี่ยผมน้อยมากเลยนะกดไลค์ก็น้อยด้วยนะอย่าลืมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อต่อไปจะมีวิธีการรับสมัครข้อมูลแล้วนะเออเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังเตรียมแผนเพื่อที่จะเพื่อที่จะอ่า เพื่อที่จะ stream วิดีโออยู่นะครับ ผมก็กำลังศึกษาอยู่นะครับว่าจะ stream ยังไงนะครับเออถ้าผม stream เป็นแล้วก็ก็ก็สมัครกดสมัครรับข้อมูลก็จะมาดูผม stream ได้บ่อยๆนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดสมัครรับข้อมูลนะกำลังศึกษามันอยู่นะครับว่ามันเปิดยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย